สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ เป็นเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับมีรายงานล่าสุดจากสปอร์ตบิลนะครับ มีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการเริ่มต้นเจรจากับเบอร์เซนกลัดบักนะครับ ถึงโอกาสการคว้าตัวมานูโกเน่นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของกลัดบักนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายชื่อทางเลือก เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยมีโอกาสพลาดจูดเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะได้เห็นว่าในรายของมานูโกเน่หรือว่าอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์เนี่ยก็จะโดนจับโยงเป็นพิเศษในช่วงนี้กับทางลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ทำงานอย่างหนักให้ดีลเนี่ยจบให้เร็วที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ส่วนเรื่องของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ รายงานล่าสุดครับในเรื่องของวิลเลียมซาลิบาครับแนวรับของอาร์เซนอลที่สัญญาเนี่ยยังมีการพูดคุยกันอยู่นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยมีการเรียกร้องค่าเหนื่อยอยู่ที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยพวกเขาก็เตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมเปเชทันทีในช่วงซัมเมอร์นะครับเปเชเนี่ยก็ให้ความสนใจมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะฮะซึ่งณปัจจุบันซาลิบารับกับทางอาร์เซนอลอยู่สัปดาห์ละ 40,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะครับแล้วก็อยากขออัพขึ้นไป ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะไปหาทีมอื่นที่พร้อมจ่ายนะครับเปเชก็ถือว่าเป็นตัวเต็งนะ แล้วก็อีกหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเปเชนั่นก็คือมาตินโอเดนการ์ดนะครับเพลย์เมเกอร์คนสำคัญของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ ตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยมีการระบุออกมาครับว่าเปเชเนี่ยให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสการคว้าตัวเนี่ยจะเป็นเรื่องยากก็ตามนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์นะที่หลายๆทีมสนใจนะฮะรวมไปถึงเปเชที่พร้อมจัดหนักทุ่มหนักในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับโอเดนการ์ดนะดิแคนไรท์ครับตอนนี้เป็นที่สนใจของหลายๆทีมในอังกฤษเยอะมากๆครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการยกตัวเต็งให้เป็นอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีครับที่มีโอกาสคว้าตัวดิแคนไรท์มากที่สุดนะครับรองลงมาก็คือบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่มีโอกาสนะฮะแต่หลายๆทีมเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องมาในราคาอยู่ที่100ล้านปอนด์อัพขึ้นไปถึงเวสต์แฮมเนี่ยจะยอมปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมนั่นเองในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับเนียมาครับตามรายงานจากเลกีฟมีการระบุออกมาครับว่าเป๊ปผู้จัดการทีมของซิตี้เนี่ยมีการต่อสายตรงหาเนย์มาร์ครับดาวยิงของทางเปเชในเรื่องของโอกาสการดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเรื่องของการย้ายทีมของเนย์มาร์เนี่ยมีโอกาสสูงอยู่แล้วนะครับข่าวออกมาทีมากๆไม่กี่สัปดาห์ก่อนก็เพิ่งมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับรอบนี้ก็เป็นทางซิตี้บ้างนะฮะแล้วก็คน คุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับดีลดังกล่าวซิตี้ก็มีเงินเหลือๆอยู่แล้วนะฮะส่วนทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับก็ตอนนี้มีการปักป้ายราคาค่าตัวเนี่ยที่ทำให้แมนยูหรือบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีโอกาสคว้าตัวแฮร์รี่เคนยากไปใหญ่นะครับรวมไปถึงเรอัลมาดริดด้วยนะซึ่งราคาณตอนนี้นะครับที่สเปอร์ต้องการเนี่ยไม่ใช่100ล้านยูโรไปเป๊ะละนะครับอาจจะตั้งขึ้นไปเป็นในระดับแบบ150ล้านยูโรขึ้นไปนะครับถือว่า up ขึ้นไปอีกนะฮะถึงแม้ว่าสัญญาของเคนเนี่ยจะเข้าสู่ปีสุดท้ายก็ตามนะครับแต่ว่าสเปอร์เขาต้องการในราคาเม็ดเงินอยู่ประมาณนี้นะครับที่ต้องการมากที่สุดนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องยากของหลายทีมแหละที่สนใจส่วนหน้ารายนี้แล้วก็มีโอกาสที่ดีลดังกล่าวเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเม็ดเงินนั่นเองส่วนกระแสออกมาจากบางสื่อในอังกฤษอย่างเดอะซันเนี่ยนะฮะเป็นข่าว gossip เนี่ยออกมารายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับปลายทางของเคนเนี่ยมีเพียงแค่ทีมเดียวนะครับถ้าเกิดเขาต้องการย้ายออกจากสเปอร์เนี่ยปลายทางของเขาเนี่ยเขาขอเลือกอยู่ในอังกฤษต่อไปแล้วก็ทีมที่เป็นปลายทางก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับซึ่งปลายทางมันก็มีทั้งบาเยิร์นในลีกเยอรมันนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดในลีกสเปนนะแต่ว่าเขาต้องการอยู่ในอังกฤษแล้วก็แมนยูเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ตอบโจทย์สำหรับเขามากที่สุดนะครับที่เจ้าตัวเลือกนะก็รอติดตามกันครับในเรื่องของกระแสเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนนะครับส่วนในรายของมาโก อาเซนซิโอครับปีกของทางเรอัลมาดริดที่จะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวครับตอนนี้ก็ได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่านะครับเปแอสเช เอซีมิลานแล้วก็อาร์เซนอลนะครับแต่มีการยกว่าวิลล่าเนี่ยเป็นทีมเต็งนะที่มีโอกาสคว้าตัวปีกตัวเก่งของเรอัลมาดริดรายนี้เข้าไปร่วมทีมนะครับเรื่องของรูเบน เนเวสนะครับโอกาสการย้ายไปบาร์เซโลนาเนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะฮะตามรายงานล่าสุดจากอาร์ตครับสื่อของสเปนมีการระบุว่าบาร์เซโลนาเตรียมคว้าตัวรูเบน เนเวสกองกลางของวูฟในราคาอยู่ที่ 26 ล้านปอนด์นะครับซึ่งจะมีการยื่นกันอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับเจมส์ วอร์ดพราวส์ครับมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆครับโดยเฉพาะย้ายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละนะฮะในลีกอังกฤษด้วยกันนี่แหละแล้วก็ปลายทางเนี่ยมีเต็มไปหมดนะครับที่ให้ความสนใจนะฮะแต่ว่าทีมหลักๆเนี่ยก็เป็นเวสต์แฮมนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับซึ่งถ้าเกิดทีมไหนก็ตามสนใจเจมส์ วอร์ดพราวส์เนี่ยก็ต้องมาในราคาเม็ดเงินอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถึงเซาท์แฮมป์ตันจะยอมปล่อยนะครับเฟอร์ราน ตอเรสที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลตอนนี้เดลี่เมลบอกว่านิวคาสเซิลกำลังจับตามองแล้วก็แสดงความสนใจเฟอร์ราน ตอเรสปีกตัวเก่งของบาร์เซโลนาอย่างหนักนะฮะเพิ่มระดับความสนใจแล้วกันในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับซึ่งนักเตะก็อาจจะมีความสนใจมากพอสมควรในการย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งครับหลังจากที่เคยเล่นมาแล้วกับทางซิตี้ในยุคของเป๊ปนั่นแหละนะฮะในเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะครับก่อนที่จะย้ายกลับไปลีกสเปนอีกครั้งแล้วก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับส่วนเชลซีครับก็มีรายงานออกมาจากประธานของทางสโมสรแอตมาดริดนะครับมีการยืนยันว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ใช้ เงื่อนไขซื้อขาดกับทางเฟลิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเฟลิกเนี่ยก็มีโอกาสกลับไปแอตมาดริดอีกครั้งแล้วก็ดูเหมือนว่าทางเชลซีอาจจะมีการมองหาตัวเลือกอื่นมากกว่าหรือไม่เซ็นสูตรหน้าหรือตำแหน่งในตัวจบสกอร์เนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมนะครับว่ากันว่าพอสเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองนะที่จะไม่เซ็นฟิลิกแบบถาวรนะครับแล้วก็เรื่องของมาร์ติเนสนะครับตามรายงานจากการ์เดียนนะครับมีการระบุว่าทั้งมาร์ติเนสของทางเอตามิลาเดวิดรายารวมไปถึงอันเดรโอนาน่าของทางอินเตอร์มิลานเนี่ยอยู่ใน list รายชื่อที่เชลซีสนใจนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูรายใหม่นะครับแต่ถ้าถามว่าเป็นตัวเต็งเนี่ยต้องยกให้มาร์ติเนสครับที่เชลซีชอบมากที่สุดนะครับแล้วก็สูตรหน้าเนี่ยเขาเล็งไปที่ในรายของโอซิมเฮนนะครับยังมีโอนาน่าด้วยนะที่เขาให้ความสนใจนะครับมิดฟิลด์เนี่ยนะครับเชลซีเนี่ยก็ให้ความสนใจมิดฟิลด์หลายคนนะครับไม่ใช่เพียงแต่มาริโออูกาเต้ของทางลิสบอนเท่านั้นครับยังมีการให้ความสนใจมิดฟิลด์อย่างเช่นดีแคนไรท์นะครับที่สนใจมาก่อนหน้านั้นนะฮะยังมีในรายของโรมิโอราเวียนะครับยูซุฟโฟฟาน่าของทางโมนาโกแล้วก็อเลสเตอร์รวมมาถึงคาเซโดเช่นเดียวกันนะครับที่เชลซีสนใจที่รายชื่อตามนี้นะครับทั้งตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วก็ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะที่เดอะการ์เดียนเคาะกันออกมาที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ